<laughs> พวกหลาตั้งนี่ก็ได้ลูกนี่ตั้งเพราะว่าเฮาก็บ่มีแต่ประตูอ่าขอบใจหลายๆเด้อ บ่ได้ใช้ตัวนี้
บ่อยากว่าจากใส่ได้ล็อกที่เอาประตูประต่างมีอันนี้
โอ้น้ำกินก็กิน ยังบ่มีผู้มาส่งบ่โอ้
เห็นเลย
มาเจ้าของเฮือนบ่ฮู้บ่
บอกเพิ่นจะบอกเพิ่นฮู้อยู่บ่เลย
เพิ่นฮู้อยู่บ่อืมให้เอามากินโลด
มื้อแลงก็ต้มขี้เหล็กพอได้ปั่นไปตลาดพอได้เติมน้ำมันรถ
อื มโดยโดยเอาเฮ็ดไปหาไปเนี่ยได้มันสิได้เงินได้คำบ่มีผู้มาสมายื่นให้เฮาตลอดได้
คุณยายสาวที่เมตตาสงสารน้องเมย์กับน้องไม้ก็ขอให้คุณยายสาวอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี
สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนหัว เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออ่ะมาพ้อกันมื้อนี้ก็สาวบุญบ่ได้มาเมื่อวานนี่เนาะมื้อนี้เฮาก็ได้แวะซื้อแวะซื้อประตูหรือว่าบานประตูนั่นแหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับอันกระโถเนาะกระโถส้วมมื้อนี้แล้วก็อุปกรณ์นั่นแหละหลายสิ่งหลายอย่างเนาะคือว่ามื้อนี้ก็ได้สั่งมาทางเฮาก็มาฮอดก่อนเนาะรถเพิ่นก็บ่ทันได้มาคือว่ามื้อนี้ก็เป็นมาส่งประตูนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือเงินจากคุณยายสาวหรือว่าพี่สาวของพี่ปองเนาะกับหมู่เพื่อนเพิ่นสมทบกันเข้ามาซื้อบานประตูตอนนี้เพิ่นกำลังมาส่งอยู่เอาซื้อไปแล้วสำเร็จเสร็จสิ้นงานบานประตูพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางคุณยายสาวที่ไว้วางใจสบุญให้เป็นสะพานบุญให้เนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนเนาะที่สมทบกันเข้ามาอ่ะมื้อนี้ก็พูดแหละทางล้อเพิ่นก็กำลังมาพอดีพี่น้องเอ้ยอ่ะไปเบิ่งนำกันว่ามาครบบ่หรือว่าจังใดเนาะก่อนอื่นก็มื้อนี้ก็ถ้าว่าสบุญมาบ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะอ่ามาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมาถ่าโดนเติบบานประตูเพิ่นโอ้ถอยถอยดากถอยดากอ่ะปอตะโอ้พี่อ่าทางให้สร้างก็สบายดีเด้อโดยโดยมาสองคนว่ามื้อนี้อืมมาสองคนทางสร้างเฮาก็ได้ อืมอืม สิมาฮอดเรียบร้อย เอาคู่เอานี่ล่ะเอาคู่เอานี่ อืม พอพอได้บ่ซ้ำนี่ ซื้อกระโถกับโอ้ยรถได้แพงขึ้นนะมันยังก็ได้ มันยังก็แพงขึ้นเลย บ่ซ้ำเก่า โอ้มีดองอีกบ่มื้อนี้ คือดังถึงทางถึงทางแท้ มื้อนี้สร้างก็มาสองคน อืม แล้วค่ำบ่เมื่อวานนี่ เออ แล้วค่ำเติบ ไปหากุ๊บถือกัน เอ้ามาแต่ทักได้เจ้า โอ้ชวนเจ้าบ่อ๋อ เห็นแต่ทางลูกมาก่อนเนาะผูกแล้วเหรอบ่ อืม โอ้โอ้ โหเอาเทื่อลานกว่าเทื่อสามรถนี่ โอ้ เทื่อละสามแผ่นเลยเราเฮ็ด ประตูว่าสามแสนห้าไปวันนี้สี่แสนไอ้รถเอ้ย ว้าแล้ว บัดมือถามมาสามแสนห้าบัดมือสิไปเอาอีหลีว่ามันขึ้นราคาแล้วเจ้าถามเจ้าว่าเอาโลดว่าเอาหนูมีเงินเนาะ <laughs> บัดไปมื้อนี้เขาว่าสี่แสน หยังก็แพง อืม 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 อืมละ หามซอยเขาซะ
หามกับหาม
หามันจังบ่หนัก อืม เพิ่นก็มาแต่เซโนผู้มาส่งก็ได้มาเด้กมาไกลแล้วก็ คันไม้แดงมันแห้งแพง
เออ
ครบอยู่บ่ น้ำหยอกน้ำเย็นมีแล้วบ่ ก้อนน้ำแข็ง อืม บ่ละเอาไปหิ้วกระตุกน้ำมาให้พ่อเรากินแหน่แล้วยกของลงเมื่อย ผู้หิ้วมาตั้งหม้อก็ได้ อ่ะกินน้ำกินในก่อน เจ้าน่ะแล่นล่อเซโนนี่นั่นบ่เจ้าน่ะแล่นประจำ
แม่น แล่นประจำ
อืมไปไสก็ไปคันมีผู้จ้าง โอ้
แน่นอนแล้วตอนเนาะ
<laughs> พวกหล่ะตั้งนี่ก็ได้ลูกนี่ตั้งนี่ก็ได้ ไว้บัดพอมากินน้ำกัน จ้างให้เพิ่น อืมเอากิน นี่ได้เป๊ปซี่ก็มีเด้อ อ่านี่ อ่ะงั้นว่าจะกินเป๊ปซี่ก็กินเป๊ปซี่นี่ซื้อมาฝากสร้างเพิ่นประจำ อืมเคยมาอยู่บ่ทางพี่มาส่งนะ
มาฮอดบรรทัดแล้วยังฮอดแต่แขกคนจริง
เอ อ มื้อนี้ไกลกว่าหมู่
นะ
โอ้
คันถ้าพุ่นทั้งรักษาเถิดกายถ้าตอกถ้าโพนกายไปแล้ว
โอ้โอ้
แต่ว่าทางตัวนี้ฮะก็มา
แล้วบัดนี้เฮาสิเอาเบอร์เจ้าไว้ประจำมื้อนี้เพื่อว่าเฮามีหยังพอได้โทรใส่เจ้าเนาะ
เออเออได้เป็น
อืม แบบเป็น หยังพี่ได้มาให้เรามาส่ง อืมๆไปอะล่ะมาจับกล้องลูก
ส่วนหลายก็มาฮอดแต่บรรทัดนั่นแหละ
อ๋อแต่จากบรรทัดมาเขาว่าพี่ก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะ
แม่นบ่ได้ไกล
อืมก็ พอไปพอมาและหาเงินหาคำ เฮ็ดจังใด อ่ะเพิ่นเว้ากันก็ค่ารถเพิ่นน่ะห้าร้อยเพิ่นว่าเนาะเฮาก็เลยอันนี้
แม่น
อันนั้นเฮาให้เจ้าอีกเพราะว่าเฮาก็บ่มีแต่ประตู
อ่า อ่า ใจ แม่นแม่น
อ่ะขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> อ่าขอบใจหลายๆขอบใจคือกัน
โดยมีหยังเฮาสิหาเด้อ
แม่นแม่น
โดยโดยอ่ะค่อยไปค่อยมาสิไปสวรรค์ต่อหรือสิเมื่อสิโนเลย
โทรแล้ว เดี๋ยว เมื่อเซโนพุ่นแหละ <laughs> ขอบใจหลายๆอ่ะ
โอ้โดยโดยอ่ะขอบใจเด้อ
ถ้าโชคดีได้คนกลับเมืองไทยได้เนาะ
โดย
บ่เลือกได้ดอกแถวนี่คันทั้งรัฐธาตุโพนเคยได้อยู่แต่หลักสามมา
มันก็แบบ อืมแบบมันกะแล้วแต่เนาะ
แม่น
อ่ะเดินทางปลอดภัยเด้อ
แต่ค่าน้ำมันเมื่อยังใครนะ
<laughs> โดยสิละเพิ่นกะการหาเงินเนาะแต่ละคนมันกะบ่คือกัน ไปเล่นไปเล่นมาและแล้วเติมน้ำมันนี่เท่าใดเด้นี่มามื้อนี้
แสนห้าแล้ว
แสนห้าเรืออยู่บ่
จ่ายเหลืออยู่
เหลืออยู่ อ๋อเออเออว่าเดินทาง
เอ อโดยโดย จังซี่แหละหาเงินเก็บหาเก็บสิบไปเนาะ
แม่นมันสมมันหาเงินยาก
อืม อืมอยากได้ลายบาทเดียวเด้อก็บ่ได้เนาะอันอันบรรพับเฮาอะลงเบิดแล้วบ่
แม่นอยู่ในอันนะในในธงเลยโตตัวใหญ่
เอออยู่พี่บ่ เออเบิ่งให้สร้างเบิ่งกัน พี่หามาเอาแน่ลูก
ใช้มันก็ตัวตัวใหญ่มันเป็นทางดอกตัวเจ้าบอก
เออๆบ่เป็นหยัง มาให้ สร้างให้เบิ่งใส่บ่ได้ใส่ลูกบิดดอกมันแพงใส่อันงวงจับเอาแล้วก็พอแบบมันตายบ่มีเงินซื้อใส่ห้าร้อยหกร้อยบาท ก็เลยเอาหูกระต่ายโดยโดยเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย
เขะบุงเด้อ มีแต่เล็กสิซื้อกะบดเงินบักหลาย <laughs> ซื้อประตูกับพอดีอัน เหลืออีกอัน สองร้อยบาทบ่ฮอด เจ็ดพัน น่ะ อันนี้แหละเฮาสิเฮ็ดงวงจับเพิ่น เบิ่งดูครบอยู่บ่
ง่วงมันก็มีนอกมีในใด
เด้มีนอกมีในชุมมันอยู่ทางในน่ะเฮาใส่งวงน้อยเอาเป็นห้องน้ำห้องหยังน่ะเฮาบ่ได้เอางวงใหญ่
แบบนี้บ่
แม่นใส่ห้องน้ำพวกนั้นเฮาเอาใหญ่แต่ใส่หน้าบ้าน อันนี้ใส่หูกระต่ายล็อกกุญแจเอา หากว่าคู่อยู่ตามที่เพิ่นนับมาน่ะ
ตรงห้องน้ำบ่ได้ เพื่อจะบ่ตัวนี้นะ
หืม
บ่อยาก
ห้องน้ำบ่บ่ห้องน้ำบ่ได้ใส่ตัวนี้
บ่อยากว่าจากใส่ได้ล็อกที่เอาประตูประต่างมีอันนี้
โอ้เออๆตัวนี้ใส่ห้องน้ำก็ได้
เออเพราะว่า
นั่นแหละเฮาเดี๋ยวจัง
ที่ที่มือแรงที่ครบเขาเลยที่เอาตัวนี้เขาเมียน
โอ้สิเข้าไว้หั่น
เอาที่เอาเครื่องเขาเมียนนี่เลยแบบนี้
อืมอาเจ้าเอาเข้าใส่ห้องน้ำก่อนก็ได้ค่ะ
ใส่ห้องน้ำมันก็ได้ จะอ่านก่อน
ว่าครบอยู่เพราะว่าตัวใหญ่นี่เฮาสิใส่ทั้งหน้าทั้งหลังทั้งอย่างนี้เฮาใส่ตัวน้อยเอาเพราะว่ามันก็บ่ฮักดอก เพื่อนเฮาก็ยังใส่ตัวน้อยอะนะ
เดี๋ยวบ่ฮักเนาะ
ป้านี่ก็บ่แม่นว่าราคาถูกๆเนาะ เบิดนี่ เกือบ สามพัน บาทผู้ให้รถ
นั่นเลย
กระโทนั่นก็ขาวๆนะ ซื้อแต่เก้าพันพันหนึ่งเนาะ บัตรมื้อนี้น่ะพันสองบาทนี่เอา อันนี้ก็เพิ่นเพิ่นเพิ่นแนะให้อยู่เฮาก็ให้เพิ่นไล่ให้
เป็นของปงเอี่ยมมาช่วงนี้เนาะ
แม่น จักใส่บุบินเพิ่นเขียนให้เฮา
เอี่ยม
อืมปงเยี่ยมแบบแบบอยู่นำกันเบิดหั้นแหละ
เออครับ
อืม
ของปงเอี่ยมมันนี้
อืมปงเยี่ยมอะนะ
มันทับพอดี
บัดพับใหญ่ก็สิอยู่นำนี่บ่
เออเอออยู่เพิ่ง
อันนี้แหละเพิ่นนับใส่เบิดเฮาว่าประตูมีเจ็ด มีเจ็ดอ่ะ
แล้วไปซื้อตัวหน่อยๆนะ
เฮ้อน้อยบ่นี่
น้อยบ่น้อยแล้วครับ อย่าว่าไปซื้อตัวน้อยอยู่ในที่หัวร้าน
<laughs> บ่ อันน็อตแนทเพิ่นก็ว่าเพิ่นใส่เบิดได้เฮาว่าเจ้าจัดให้ข่อยเบิดเลยเด้อ
ครบก็คือสิครบแหละ
ครบเพิ่นน่ะเพิ่นครบตะกี้นั่นเอาคู่เดียวเฮาเลยว่าเอ้า ทั้งในทั้งนอกก็เลยกลับไปเอาอีกคู่หนึง
มีนอกมีใน
อ๋อโตละคู่ละอันละร้อยบาทอันซุมนี้ค่ะ พวกใหญ่น่ะอันละน้อยอันละร้อยบาท บัดอันน้อยวันนี้โตละสิบพันสิบพัน <laughs> ซุมน้อยบันพับน้อยฮะ นี่ ฮอดอันนี้เฮาก็ได้เดี๋ยวเบิ่งเฮาเข้าย่างเบิ่งทางในก่อนโอ้ยไอ้รถไอ้มีทาง เอฟ ซี อ่ะโอ้ยคันใดอะนะคือทางนี้เฮาก็ว่าบ่จักความเว้าเนาะเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นให้ทางนี้เนาะ
เพิ่นบอกเอาตามคำสั่งเพิ่นเด้
แม่น แม่นนี่ผู้ใหญ่เพิ่นบอกแล้วก็บ่อนรถนี่ก็เอาขึ้นได้อยู่แล้วเพิ่นว่ามี เอฟ ซี ว่าเปลี่ยนทางบ่ได้บ่ มันผู้ใหญ่เพิ่นบอกขึ้นทางนี้เฮาก็ต้องเอาตามผู้ใหญ่บอกเนาะ เวลามันขี้ไล่หรือว่ามันแคบหัวมันก็บ่แคบปานใด ก๊อกน้ำกับตัวนั้นก็มั่งอ้อเขาว่า เพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้เฮ็ดทางนี้นะเฮาก็เลยเฮ็ดทางนี้คันว่า เฮาก็ตามคำสั่งผู้ใหญ่เนาะก็เลยบ่จักความสิเว้าแล้ว ผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮ็ดทางนี้ก็ถือว่าแล้วแล้วเฮาก็ได้
เปลี่ยนใจเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ดิ
เออแม่นแต่นี่ก็ยังคิดทางนั้นทางนี้อยู่
<laughs> ก็จะเฮ็ด คิดเปลี่ยนตลอด
แม่นผู้ใหญ่เพิ่นว่า
เพื่อที่ได้ลงโต
เออเพื่อสิได้ลงโตนี่ก็
สามเถื่อโทรหากันเบิด
สามเทื่อพุ่น <laughs> ไปเดี๋ยวขึ้นเลาะเบิ่งทางเทิงก่อนเพิ่นแล้วแต่ว่านี่บ่ได้มา ค่าใบดอง อืมสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว <sighs> จ้ะ ขอน้ำกิน เอาโดยอ้าวมาขอน้ำกินก็กินยังบ่มีผู้มาส่งบ่ โอ้
บ่เห็นเลยเจ้าของ
มาเจ้าของเฮือนบ่ฮู้บ่
บอกเพิ่นจะบอกเพิ่นฮู้อยู่บ่เลย
เพิ่นฮู้อยู่บ่ ให้เอามากินโลด บ่ได้กินน้ำในเมื่อยคือหยังนี่เฮ็ดเวียกเนาะ มาเฮ็ดแต่จักมื้อแล
หาก็มานี่นะมาเมื่อเช้านี่
โอ้หากะก็เช้านี้บ่ อยากกินก็มากินเนาะเด้อ <laughs> ทีมงานพ่อตาเพิ่นผู้เฮ็ดผู้ผู้อยากก็มากิน อ่า ให้เอา เบิ่งเข้าไปเลาะทางในก่อน ป๊าดงามแท้นี่ มาทางพี่บะนี่ ป๊าเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยพี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคือว่ามื้อนี้ก็ ซื้อมามื้อนี้ก็โทรนี่ก็เป็นเงินของของเอื้อยน้อยเนาะเงินเอื้อยน้อยกับไอ้งวนที่ว่า ทางเอื้อยให้อัน ซื้อกระโทก็เลยซื้อกระโถมาพันสองมื้อนี้แต่เก่านี่พันหนึ่ง เฮาซื้อนี่นี่ก็ทางเงินนั่นคุณยายสาวนี่ พอดีเกือบบ่พอเนาะเพราะว่าประตูนี่มันเหลืออยู่สองร้อยสิ สิเป็นเจ็ดพันเนาะเงินคุณยายสาวเพิ่นฝากมาให้ซื้อ แล้วบัดนี้ค่าค่ารถเพิ่นก็ตกอยู่ ห้าร้อยเกือบหกร้อยเนาะเพราะว่าเติมให้ทางเพิ่นก็อีตนเพิ่นมันไกลก็ไล่ซะว่าหกร้อย หกร้อยมาใส่อัน แปดร้อยก็ตกอยู่ ผู้ดีเบิดเจ็ดพันสี่ เงินคุณยายสาวเจ็ดพันสี่เจ็ดพันห้า อืม กินข้าวเที่ยงแล้วบ่อ้าย ใช้ใช้ทางอันเจ้าของเฮือนทางเฮาบ่ได้ออกมาบ่มื้อนี้
มาเดี๋ยวมากันไปตู้กัน
เออเพิ่นไปไสซะ
ไปซื้อของกินดิไปทางนี้กินไปเอานี่กินบ่
อื มบ่ สร้างมื้อนี้ก็มาแต่สองคนมาใส่ประตู เบิ่ง ทางพุ่นเฮ็ดหัวบ่อยู่พุ่นน่ะ อื
ข้าวหัวอยู่พุ่นแม่น
มอืมอืม
มาใส่เมียนมืออื่นสิบ่ได้มาอีกอยู่ที่ยุดสามมื้อบ่ได้นี่
แม่นบ่
แม่นนะ
อ๋ออันนี้มามาแบบว่ามาอันนี้ซื่อๆ
มาที่มาใส่อันนี้เก็บประตูเมียนนี่นะ
โอ้แบบมาล็อกของไว้แล้วสิหยุดสามมื้อ
อยู่ตาม
มามื้อนี้แล้วสิหยุดก่อน
แม่
สามมื้อแล้วสิขี่มาพี่
มาที่มาพี่
อ๋อ <laughs> มื้อนี้มาเอาอั่งเปาก่อน <laughs>
ก็บ่ได้ว่าปานนั้นดอก อืม
เอาเจ้าก็แม่นแล้ว <laughs>
มันปลูกเสานี่แหล้วเสามันทันได้แล้วนี่
โอ้โอ้ได้แล้วแล้ววันนี้เนาะว่าคักแท้นี่ เมื่อวานนี่บ่ได้มาเมื่อวานนี่คัน ว่าทางสร้างเฮ็ดก็ต้องรับเงินเดือนแน่เนาะ ฮ่าจ้ะ รับคันใดแหล้วเนาะสาบกันได เอาบ่จักแน่สิว่าได้เฮาก็ได้ เฮ้ยน่าแป๊บซอกแป๊บซี่แนวกินเฮาก็ซื้อมาอยู่เฮาก็ได้ โอ้ สำเร็จเสร็จสิ้นบัดนี้ โอ้ โอ้เดี๋ยวไปทักพุ่นกำไปสวยอยู่ไผหลายคนแท้นี่ บ่ หาเฮ็ดปัวโอ้ยเห็นว่าฝนตกก็สิมาหาโลด <laughs> บ่เออ เห็นอยู่จักไผเป็นไผ เออข้อยก็บ่จักว่าไผเป็นไผ เออแม่นบ่ ข้อยก็มาซื่อๆคือกันข้อยก็ได้ โอ้ทางอ้ายเพิ่นขูดกอดๆอยู่ สักบันไดข้างล่าง อ้าว
สบายดี
อ้าวสำบายดีมาผู้เดียวบ่
โอ้ยมากับหลาน
ใช้หลานซัน
ไปเบิ่งของกิน
โอ้
ซื้อของกิน
มาฮอดแต่เช้าพุ่นบ่
นะให้น้องไม้เพิ่นพามาแต่ตลาดเพิ่นไปเอาขี้เหล็กไปขาย
อืม
อ่าไปขายขี้เหล็กแล้วก็ถ้าร้านยังบ่มาแล้วก็ มาก่อนทางนี้ค่ะ
เอาน้องไม้เอาขี้เหล็กไปขายไปขายน้ำไผ
แม่ไปเอาขี้เหล็กไปขายอยู่ตลาด
ไปกับไผ
ไปน้ำพะเทา
โอ้เออเฮ็ดไปเนี่ยใดมันสิได้เงิน
<laughs>
<laughs> เนาะเนี่ยใดมันสิได้เงินเฮ็ดไปเนี่ยใดมันเก็บขาย
ขายขี้เหล็กขายใบตอง
อื
เพิ่นก็ดี
ม อืมๆไปขายน้ำปลาเฒ่า
แม่นไปขายน้ำพะเทา
อ๋อๆเจ้าก็เลยเจ้าก็เลยมา
เพิ่นไปขาย มา
อื
แล
ม้
วนางไม้นางแม่ว่าแม่เอ้ยน้องไม้ยังไปขายบ่ได้มาเลยกะ
อ๋อๆ
ไปน้ำเฮาเลยมา
อืม
อืมเพิ่นเพิ่นไปขายขี้เหล็กลายเด้
อืมได้หลายบ่ผักขี้เหล็ก
เออเต็มเต็มชามใหญ่ได้
อืม
เพิ่นไปขายนะ
อืมๆไปขายปั้นแหน่เด้เขาขาย
เพิ่นไปขายหั่นบ่ ปั่นสองพัน
อื
ขี้เหล็กอัน
ม ไผดอกผักขี้เหล็กหลายช่วงนี้เด็ดไปโลดมันกำลัง
แม่น
ใบใบไม้กำลังเกิดนะ
ป่ง แม่นแม่นไม้กำลังเกิด
ขี้เหล็กกระเตอะเลือกขี้เหล็กได้
บ่
ขี้เหล็กยอดแดงบ่แซ่บได้ มันอยากส้ม
อืม ขี้เหล็กยอดขาวเนาะ
ขี้เหล็กยอดขาวเลยแซ่บมันจืดไว
เออ
เฮาแกงก็บ่สม อันน่ะขี้เหล็กยอดแดงมันอยากสม
อืมๆๆๆ พี่เด้อน้ำกินเด้อ อืมๆๆ
ก็มันนี่ค่ะ
อืม
ไปตลาดไปขายเครื่องเมื่อนี่ก็แรงนี่ก็เมื่อแล้วก็สิ
อืมๆๆ
แวะเก็บขี้เหล็กทางนี้อีกแล้วก็สักมือเลย แล้วก็น้องไม้มาทางพุ่นก็เพิ่นก็เก็บทางนั้น
โดยโดย
มื้อแลงก็ต้มขี้เหล็กพอได้ปั้นไปตลาดพอได้เติมน้ำมันรถ
อื มโดยโดยเอาเฮ็ดไปหาไปเนี่ยใดมันสิได้เงิน่ได้คำ
<laughs> แม น แม่น
บ่มีผู้มาซมายื่นให้เราตลอดได้
เออหาหั้นแหล้ว
อืม เฮ็ดไปแนวสิได้สิมี
ได้ค่ะ
พอได้กิน
อันนี้ยังว่ามีขี้เหล็กพอได้เก็บบ่มีขี้เหล็กจักสิเอาได้ใด
อืม หาแนวใหม่แล้ว
ทำไมก็ยังบ่แตก
หาแนวใหม่หาแหย่ไข่มดแดง
โอ้ยหางมดแดงก็ยังบ่มี
อือ
<laughs> จะไปแย่อีไส
หาไม่แข้งมันเครื่องบุขายเนาะ
หาแมงแคงอ้าแถวบ้านโพนสีมเราสิแหย่ไข่มดแดงมื้อน่ะจนครึ่งกระตา
มันมีทางเขาใดทางเขาบ่มี
บ่ นี่เด้มาสิไปแหย่
แย่ทางไป
โอ้น้ำปลานี่แหล้วไปหาซอก
ไปนำกันไป
<laughs> บ่บ่แล้วให้เจ้าแล้วไปแล้วก็ยันว่าเจ้าอยากได้ไปขาย
โอ้ โอ้ยยาจะกินกันทางยากเลยนะ
เอ้
กันมีมังลายจังว่าอยู่นะ
อ้าหั่นเด้ รับ
น้ำหังนี่
ผู้เพิ่นปลูกมันเนาะอันน่ะเนาะ
แม่น
อืม อืมๆๆๆ
หมู่ทั้งหลายเนี่ยค่ะบ่แดงแย่ได้ก้อยได้ชุบได้อ้อได้คั่วตัวเอง
โอ้ โดย โดยโดยเดี๋ยวเดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน ไปเบิ่งก่อน อ้าแต่บ่ได้มามื้อหนึ่งก็สำเร็จแล้วนี่ อ่า ฮะ โอ้ โอ้ อ้าวยังมีดองอีกบ่มื้อนี้
เออไผกูแอวยอดเอายังเด้อ
โอ้ยยอมแล้ว ยอมแล้วอ้าวทางพ่อตาเพิ่นบ่ โดยสบายดีเด้อโดยยังเสียบไฟ อืม อืมมาก่อเฮือนบ่ อ่าอ่าอ่ะเบิ่งก่อนว้าเด้อ ยังไง
เฮ้ยแต่ของเรือยังมาอยู่บ่
<laughs>
เออเด็กอยู่หั่นแหละ เอาไปรถ บ่มี
ทางพ่อตาเพิ่นเพิ่นน่ะ อืมยังไง เมื่อวานนี้เฮาบ่ได้มาทางเพิ่นก็แล้วทางนี้เนาะ อ่ะจังใดก็ค่อยว่ากันพี่น้องเลยเนาะคือว่ามื้อนี้ก็ทางสร้างก็สาบสำเร็จเสร็จสิ้นเฮาก็สิมาจ่ายเงินค่าสร้างนำอันนี้ อ่ะจ่ายเงินค่าสร้างแล้วก็จ่าย ให้มาให้เพิ่นติดบานประต่างประตู นี่พี่น้องเอ้ย ยังบ่ถมอยู่บ่ขี้ดินนี่เนาะ น้องเมย์น้องไม้เพิ่น ยังบ่ถมอยู่ โอ้สำเร็จเสร็จสิ้นสักทีพี่น้องเอ้ยอ่ะรอให้ทางอัน น้องเมย์มาก่อนจังสิให้ขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ ให้ทางคุณยายสาวเนาะ ทางอันนั้นเพิ่นมา เจ้านั้นเมื่อมื้อนี้นะบ่ได้เข้ามื้อนี้เนาะ อืมสบายดี มื้อนี้นั่นมานั่นไว้ซื้อ
เออมาก็ สิมาเข้าแต่ห้องน้ำนะถ้ามันทันก็สิเข้าอยู่ดอกน้ำมันนี่ก็ได้น้ำปองเอียบปองเอือบจักปองสองปองก็ได้มันทัน
อืมอืมถ้า อืม สำมันได้อันแหละเนาะ
แม่น
อืมอืม คัน ใส่ไปตามมันได้ได้ใส่โตโตโตห้องนอนก่อนก็ได้คันใส่ก็
อืม
ว่าห้องตัวใดอันนั่นนะใส่ตัวหนึ่งไปก่อนก็ได้ แล้วแต่ตัวใดมันสะดวกสบาย
หรือจะไว้ในห้องนอนบอกไว้ในห้องนอน
เดี๋ยวเฮ็ด
พักไว้ในห้องนอนก็ได้
ใส่ห้องนอนก่อนก็ได้เลย
สมมุติบานบานนี้ใส่ห้องนอนบ่สมมุตินั่นก็เอามาทับเยี่ยมมาได้
ก็ได้แต่ทางเจ้าแบบอืม
ใส่ห้องน้ำยังว่า
มันบ่มีทางออก
มีทางออก
อ่ะตามแต่
เอาเขาซื้อมิแต่ ลูกกระแจซื้อมาแล้วบ่มีแต่ออกไปซื้อ
ลูกกระเจบ่ได้ซื้อแล้วไปซื้ออยู่ห้านเวียดเอาก็ได้
ซื้อห้านเบียร์นั่นมาใส่กระป๋อง
อืมเฮาก็บ่ได้คิดว่าสิได้นั่นมานี่เนาะ โอ้ทางสาวนวลก็ได้
มันลายมือได้ก่อนมัน
อืม อ้าว แม่นสาวนวลอยู่บ่ มาแต่เมืองคงพุ่นบ่เจ้า สร้างว่าอยากได้ของต้อนอยู่
ของฝากมันจะอัตตปือล่ะ
อืม ช่างได้ของฝากว่าซั่นเนาะ
ไปครับผู้เจ้าพ่อรถก็ฮอดบ่จอด
แล้วบ่ได้หยังเลยที่สนวนที่
ล้มข่อยล่ะ
สิเป็นลม
โอ้ยข่อยหังกับพื้นพื้นมื้อนี้เมื่อวานนี้ยังสิดึงฉลัง
คันสิ คันสิเป็นลมก็เป็นฝนซะก่อน มันยังร้อนอยู่ตอนนี้
ใส่สโลมอยู่อ่ะเมื่อยเลย
โอ้เต้นระวงแฮงบ่
บ่แล้วตั้งเมื่อยขี่รถ
อื มอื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 ม เลย
เปิดกันเด้อบาท เอาให้กัน
อ่ะเดี๋ยวสิเอิ้นทั้งเจ้าของ น้องเมย์มาขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ก่อนบัดนี้
อ่าต้มมาแบบนี้เรียบร้อย
เป็นจังได
ไว้ดีเลยมื้อนี้บ่นี่
ไวบ่ ไปคุบไรมันเป็นห้อยมือ <laughs> สร้างง่ายเจ้าเด้อบัดนี้เพิ่นหาสิเฮ็ดแล้วนี่นี่นี่ เออสร้างเพิ่นหาก็เฮ็ดแล้วขึ้นมาพี่ดาเมมาขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ก่อน อ่ะพี่แหละจ้า อ่ะไม่ นั่งลงใช้สาดเด้หามาปูมันบ่อยากนั่งปูนก็ได้
นั่งก็ได้
อ่าได้ก็นั่ง ให้ขอบคุณขอบคุณทางคุณยายสาวซื้อบานประตูให้ จำได้อยู่บ่คุณยายสาว
โดย
จำได้ก็นกมือขึ้นขอบคุณขอบคุณ
น้องเมย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณยายสาวที่เมตตาสงสารน้องเมย์กับน้องไม้ ก็ขอให้คุณยายสาวอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้คุณยายสาวอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานตลอดไปคุณยายสาวให้มาเท่าใด ก็ขอให้กลับคืนไปหาคุณยายสาวร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุ น้องเมย์ก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่บุญที่มาเป็นสะพานบุญให้น้องเมย์ขอให้แม่บุญอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้แม่บุญอายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเด้อสาธุ
อ่ะตั้งแต่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยมีแต่ให้ทางสร้างเพิ่นใส่ให้ไป สิใส่ <laughs> สิใส่มื้อใดก็บ่จักน้ำสร้างเด้อวันนี้เด้อ นะไปคลิปนี้เฮาจบเพียงเท่านี้ซะก่อนพี่น้องเอ้ยจักหน่อยเฮาสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องได้เบิ่งใหม่อ่ะสบายดีป้าลุงก่อน
โดย
โดย
สบายดี
<coughs> สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะในคลิปนี้ก็ในบ้านประตางประตูอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสบุญก็บ่มีหยังหลายเนาะขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่าน ที่สมทบกันเข้ามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ น้องเมย์น้องไม้เนาะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ยสาบก็ได้ แล้วก็ประตูก็เอามาเป็นที่เรียบร้อยมีแต่ให้ทางสร้างเพิ่นใส่เนาะทางสบุญก็สั่งกรสั่งหยังมาที่ว่าเป็นไร่เป็นกรนั่นก็มีอีกผู้ใหญ่ท่านหนึงเนาะเดี๋ยวสบุญก็สิไปอัปเดตแล้วก็จังสิให้ทางน้องเพิ่นขอบบุญขอบคุณไปอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ผู้ใหญ่แต่ละท่านนี่ก็มันบ่แม่นคนเดียวกันเนาะเฮาก็ต้องให้น้องขอบบุญขอบคุณ ว่าแม่นผู้ใดเป็นผู้ซื้ออันใดออกอันใดเนาะอาจังใดก็ติดตามไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยว่าผู้ใหญ่ท่านใดที่ออกค่าก่อนประตูไล่ประตูเนาะอ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องไปฟังน้ำกันในคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ไปแล้วสำบายดี